เบื่อกับข้าว นี่ก็กับข้าวเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันเหลือ ก็จะเอานี่มา ใส่กับมาม่ากิน นะ มาผัดใส่มาม่านะคะ แล้วก็เนี่ยใส่พริกไปก่อน อย่าให้มันเผ็ด แล้วก็มาม่านี่ค่ะ เดี๋ยวผัดอันนี้ให้มันร้อนก่อนเนาะ เพราะว่า ไอ้ หมูไอ้นี่มันผัดผักบุ้งวันนั้นนะคะ มันเหลืออยู่นะ วันนี้เบื่อกับข้าวนะ ก็เลย ทำแนวนี้แหละ ก็จะใส่ไข่ไปใบหนึ่งโอ้ยตกไข่ ใส่ไข่ไปใบหนึ่ง ไข่นี่มันก็จะเย็นหน่อยนะคะ ไข่หนึ่งฟองนี้ ก็จะ ใส่ไข่ไปแล้วนะคะ ก็จะใส่อันนี้เข้าไปนะ มะนาว นี่มะนาวใส่ไปหน่อยนะ มันเปรี้ยวๆ พอก่อน แล้วก็จะใส่มาม่าไปแล้วนะคะเพื่อนๆ มาม่าลวกไปแล้ว ใส่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่า เบื่อกับข้าวอ่ะ ที่ทิพย์กิน อยู่คนเดียวเนาะ เวลากินอะไรนะ ก็เลยดัดแปลงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ติดเลย ติดกระทะเลย ก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ พอแล้วนะคะ อันนี้พี่ทิพย์ ปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ไหม้ เนี่ยเห็นไหม กระทะพี่ทิพย์มันไม่เอื้อนะคะ กับการผัด การทำอะไรที่ มันไอ้นี่ นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ใส่พริกใส่อะไรละ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ทำอะไรกินก็จะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่า อยู่ใกล้โรงงานนะคะ ใกล้โรงงาน งานไอ้ มันไม่ใช่โรงงานเนาะ มันเป็นไอ้นี่ โอ้ย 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 ร่วง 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 ของชอบ ผักบุ้ง ก็ รสชาติดีเลยนะ ใส่มะนาวเข้าไปก็ รสมันออกเปรี้ยวหน่อยๆนะ ก็เลยแจ่มเลยนะ ก็ลองไปทำทานกันนะคะ เพราะว่าอะไรก็ช่างเถอะ เบื่ออย่างหนึ่งก็ทำอย่างหนึ่งอะ เพราะว่าเอากับข้าวมากินกับข้าวเจ้ามันก็เบื่อแล้วไง <laughs> ใส่ข้าว ใส่มาม่าเลย ก็มีลูกโดด ที่ขี้หนูสวนเนี่ย เวลามาใส่นะเวลาเคี้ยวมันเป็นอย่างดีอ่ะ นั่งกินให้เห็นบาทาคุณนายเปล่า อ๋อ เพราะคุณนาย นั่งยกแข้งยกขา แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็เลยไม่เข้ากล้องแล้ววันนี้ แจ่มเลยนะคะลองนะคะเพื่อนๆผัดผักบุ้ง พวกใส่หมูกรอบใส่อะไรเนี่ยที่ใส่ เราเอาไปผัดใส่มาม่านี่แซ่บเลย มาม่าที่จะเอาไปใส่ก็อย่าลวกนานนะคะเพื่อนๆลวกแป๊บเดียวพอ อย่าให้เส้นมันนิ่ม ถ้าเราลวกเส้นมันนิ่มเกินมันเวลาเอาไปลงอ่ะมันจะเละ และกัดไอ้นี่เข้าไปอีกนะพริกอ่ะ สุดยอดอ่ะ กินสุดๆเนาะ ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอร่อยอีกแบบนึง <laughs> หรือจะไปผัดนะผัดผักบุ้งอ่ะผักบุ้งไอ้ยอดผักบุ้งน้ำยอดดำยอด ที่กินกับส้มตำนะ ผัด สดๆเลยก็ได้อันนี้ ผัดผักบุ้งนี่พี่ทิพย์มีอยู่ในตู้เย็นแล้ว เมนูเคลียร์ตู้เย็น ถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่หมดนะคะ ทิ้งก็เสียดายของ งานการก็ไม่มีทำแล้วก็ กินทิ้งกินขว้างไม่ได้ หมดแล้วเพื่อนๆ <laughs> ก็ ไม่เหลือนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยนี่ค่ะ น้ำดอกอัญชัน เพราะว่า ไม่ได้กินไปนานแล้ว เริ่มจะมากินของที่แบบ ไม่ระวังนะคะมันก็อาการของผื่นคันจะขึ้น